คือช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงที่แบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้มันรุมมาตุ้มไปหมดเลย
แล้วลี่ชอบที่วิวเป็นแบบนั้น อันนี้คือจริงใจสำหรับตัวลี่เองลี่ก็ไม่ได้ดี
อ่าเข้าใจกี่ปีแล้วอ่ะ
คุยกันนี่ไม่ได้คิดเป็นแฟนเลย เรารู้ตัวเราดีว่าเจตนาของเราเป็นยังไง
อืม
เรารู้ตัวเราดีว่าเหมือนเราไม่ได้มีความคิดหรือทำในสิ่งที่เรามองว่ามันผิด
อืมรายการ
น่าจะเป็นที่เดียวที่แรกที่สุดท้ายละ
โชคดีมากได้ได้สัมภาษณ์คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าการได้สัมภาษณ์พี่ลี่อ่ะมันเกิดจากการที่พี่ลี่เนี่ยตอนแรกโพสต์ตกใจจะฟ้องคนที่แบบเฮ้ยทำข่าวนู่นนี่นั่นเนี่ย
ใช่ เออ ตอนนั้นจะฟ้องบางข่าวมากกว่า
เออ
ที่ที่มันมันไม่ตรงเลยอะไรเงี้ย
บิดเบือนเอาง่ายฟ้องบางข่าวที่มันบิดเบือนแต่ก็เออนั่นแหละผมก็เลย
ใช่ใช่ แต่ว่าเนี่ยปกติขำๆไม่ได้ซีเลย
ไอ้นี่ร้อนตัวอารมณ์แบบว่าเฮ้ยกลัวก็เลยแบบทักไปหาพี่ลี่ว่าเอออะไรยังไง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออนั่นแหละแต่ก็
ขำๆส่วนมากจะขำๆค่ะ
วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์พี่ลี่ เอาแบบชิลๆสบายๆไม่หลายคนอยากรู้ว่ารู้จักพี่อิวได้ยังไง
ก็จริงๆรู้จักตั้งแต่เริ่มจากปีสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดประมาณเนี้ย
เออ
มันเกิดจากที่มีพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นแฟนคลับเราเขาไปขอลายเซ็นพี่ยูให้
อืม
แต่ตอนที่ไปอ่ะเขาเอารูปรูปลี่อ่ะไปให้พี่ยูเซ็น
เออ
เป็นรูปใส่ชุดลิเวอร์พูลเพราะตอนนั้นคนจะรู้จักลี่เพราะว่าลี่เชียร์บอล
เออเชียร์ลิเวอร์พูล
มันไม่ค่อยมีผู้หญิงเชียร์บอลไง
อ่า
แล้วเราก็เลยจะมีคนรู้จักเยอะ
เออ
ทีนี้เขาก็เลยเอารูปที่เราใส่ชุดลิเวอร์พูลอะไปให้พี่ยูเซ็น
เอาไปให้พี่อิวเซ็นแล้วพี่อิวเห็น
แล้วพี่ยูก็เห็น
แล้ว
ทีนี้พี่ยูเห็นแล้วพี่ยูก็ไม่ไม่ได้อะไรนะแต่แค่จำได้ว่าเคยเห็นรูปคนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่เสร็จเขาก็เอารูปมาให้เราทีนี้มันก็เหมือนไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ว่าวันวันหนึ่งเราไปรู้จักน้องพี่ยูน้องพี่ยูก็คือน้องคนที่ทำเชนกับพี่ยู
อ่า อ่าเคยเห็นรูปคนนี้เสร็จปุ๊บ เออ เออเออเออ
แต่ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แต่ว่าพอโตขึ้นทำงานพี่ยูมาเล่นคอนเสิร์ตใกล้ๆบ้านเราก็เลยจะไปดูแต่ว่าด้วยความที่เรารู้จักกับน้องพี่ยูเนี่ย
เออ ครับ
เขาก็เลยเหมือนชวนไป
อ่า
ก็เลยก็เลยได้รู้จักกันส่วนตัว
อ๋อคือเป็นแบบ
ใช่ใช่ แต่ว่าเป็นพี่พี่น้องๆกันมาตลอดเลยไม่ไม่เคยคุยกันจนจนปีสองตอนปีสองห้าห้าเก้าไม่รู้สองพันสิบหกป่ะมัน
แต่พอได้รู้จักแล้วก็ สองห้าห้าเก้าเอาเป็นว่าสองห้าห้าเก้าประมาณนั้น
อ่าอ่าใช่ใช่ ถึงได้ถึงได้มาเป็นแฟนกับพี่อิว
โอ้โหสองห้าห้าเก้าเป็นแฟน
ใช่ ใช่
ตั้งโหกี่ปีแล้วอะ
คุยกันนี่ไม่ได้คิดเป็นแฟนเลยแบบเป็นพี่เป็นน้องปกติแต่ว่า
อ่าตอนแรกก็แบบเป็นพี่น้องแต่พอทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆสุดท้ายได้มาเป็นแฟนตอนปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
อ่าใช่ ใช่ ก็มาเป็นแฟนใช่ สองห้าห้าเก้าใช่
โอ้โหนี่หกปีแล้วโอ้โหทีนี้ตอนตอนเป็นแฟนแรกๆเนี่ยเรารู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประมาทเพราะว่าโอ้โหพี่ระดับพี่อิวอ่ะเป็นตำนานหลายคนแบบ
อาจอาจจะเพราะว่าเรารู้จักกันแบบเป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อน
เออ
มันก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าเอ้ยเราเป็นแฟนกับซูเปอร์สตาร์เลยแบบเนี้ยคือคือเราก็มันเป็นแฟนเป็นแฟนเรา
ก็คือมองเขาเป็น เป็นเป็นมองเขาเป็นแบบเออพี่อิว
ใช่ใช่แต่ว่าหลายๆอย่างก็ต้องระวังเพราะว่าพอเขาเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยเราเราก็ต้องระวังปฏิบัติตัวบางอย่างก็ต้องระวัง
อืม เออ
จะพูดจะพิมพ์จะโพสต์อะไรเราก็ต้องระวังแต่ว่าปกติก็ตอนนั้นที่คบกับพี่ใหม่ๆไม่ค่อยได้โพสต์อยู่แล้วไม่ไม่ซีเรียสเรื่องนี้เลยไม่มีปัญหา
อ่า อ่า เออเออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจเออทีนี้เห็นทัวร์ครั้งเนี้ย
ใช่
พี่ลี่ขึ้นไปร้องเพลงอันนี้เป็นการทัวร์ครั้งแรกที่ขึ้นไปร้องปะ
เออ ใช่ค่ะ
ใช่ปะคือครั้งแรกเลยใช่ไหม
เพราะว่าเพิ่งมีเพลงพี่อิวแต่งให้
ชื่อเพลงว่า
ให้ร้องคำคำเดียว
คำคำเดียวโอ้โห
ร้องร้องไม่เยอะเลยนิดเดียวจริง
สักนิดได้ไหมตอนนี้ขอสักนิดได้ไหม
เอาเอาแบบสดๆเลยเหรอ
เอาสดๆเลย
โอ้ย <laughs> ได้จะลองดูนะแต่ถ้าไม่เพราะห้ามโกรธ
<laughs> ไม่เป็นไรสบาย
เพราะว่าจริงๆริมคนร้องเพลงร้องเพลงเพี้ยนแบบร้องไม่เพราะเลยแต่พี่อิวสอนตอนที่อัดก็อัดจนกว่าจะได้อ่ะก็คือหนึ่งพันครั้งก็หนึ่งพัน
ไม่เป็นไร เออ และและ จริงเหรอ
ใช่
ขอลอง feel แบบว่าอัดอัดอัด
ได้ เธอมันขี้แงไม่ต้องมาแอคว่าเดินช้า เหมือนตอนเรายังเด็กเธอแอบเอารถที่บ้านมาฉันยิ้มทำเป็นไม่รู้ตอนเธอมารับที่บ้านช้า But I know who you are who you really are พอ ไม่คือ
เป็นบุญหูแล้วตอนนี้
เอาเหรอไม่เคยไม่เคยร้องแบบนี้เลย
เออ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 
ใช่แต่ว่าพี่อิวสอน
มันมีที่มาไหมเพลงเนี้ยคำคำเดียว
จริงๆจะแต่งร้องกันเล่นๆเล่นๆกันสองคน
ขำๆเนี่ยเหรอไม่ได้คิดว่าจะเอามาเป็นเพลงในใน
ใช่ ตอนแรกไม่คิด
อ่า
แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆแล้ว
เฮ้ย
เออมันก็มันก็พอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออมันได้นะ
ก็เลยเป็นเพลงนี้เลย
เออดีแต่เมื่อกี้เห็นแบบบนเวทีคือมีความแบบเขาเรียกว่ายังเขินเขินไปเพราะมันเป็นการทัวร์ครั้งแรกเลยถูกไหม
ใช่ เขินนะ ใช่ตื่นเต้นกลัวเวลาตอนเราร้องมากกว่าแต่ว่าเจอคนจะเฉยๆ
มันจะตื่นเต้น เออ อืมอืมอืม
ไม่รู้นะแต่เราเราเป็นคนไม่ค่อยตื่นเต้นกับคนแต่ตื่นเต้นกับ
ตัวเอง
กับตัวเรามากกว่าเพราะว่าเป็นคนร้องเพลงไม่เก่งถ้าให้มาร้องอ่ะเราต้องแบบมีมาตรฐานอ่ะ
อ่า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  เอออ๋อ
คือเราไม่สามารถที่จะแบบร้องเล่นๆมั่วๆได้นั่นแหละที่ที่เครียด
อ่า ดีไหมทัวร์ครั้งเนี้ยแบบชอบรู้สึกชอบปะ
มาก จริงๆอ่ะจริงๆดีทุกอย่างเลยนะ
อืม
มันเหมือนแบบ เปิดประสบการณ์เราด้วยแล้วก็ เป็นโอกาสที่เราได้ออกมาเจอแฟนแฟนแฟนเหมือนที่พี่อิวบอกคือเราแค่อยากออกมาเจอคนที่เขาเป็นคนฟังของเราอ่ะ
เออเข้าใจเลยอ่ะ อืม
เพราะว่าเขาอยากเจอเรามากเรารู้
อืม
แต่ว่าจริงๆพี่อิวก็ไม่ได้อยากออกมาเพราะที่ชอบที่สุดของพี่อิวคือการทำเพลง
อืม แล้วแล้วอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าจะกลับไปทำเพลงใช่ไหมพี่จะกลับเนี่ยเดือนเดือนหน้า
ใช่ใช่ ธันวา
เนี่ยแล้วจะมาทัวร์อีกไหมจะมี
อาจจะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่
มันก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถูกป่ะ
<laughs> ไม่รู้เพราะว่าเพราะว่าพี่ชอบทำเพลงไง
เออเข้าใจเข้าใจ
เออทีนี้เราไม่รู้ว่าเพลงเนี่ยจะทำเสร็จเมื่อไหร่หรืออยากจะหยุดตอนไหน
อืม อืม
แล้วอยากจะออกมาตอนไหนคือตรงเนี้ยมันมันมันบอกไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
ไม่เคยเราก็เลยตอบไม่ได้จริงๆ
โอเค
ใช่
คือช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงที่แบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้มันรุมมาตุ้มไปหมดเลย
มีบ้าง
เราเรา รับมือยังไงเรา
มองมันเป็นเรื่องธรรมชาติปกติหมายความว่า
อืม
เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วตลอดเวลาจริงๆแล้วอะแต่เพียงแต่ว่าพอเราออกมาจบจุดนี้มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบของมันไปเราแค่เข้าใจมัน
อืม อืม
เรารู้ตัวเราดีว่าเจตนาของเราเป็นยังไง
อืม
เรารู้ตัวเราดีว่าเราเราไม่ได้เหมือนเราไม่ได้มีความคิดหรือทำในสิ่งที่เรามองว่ามันผิด
อืม
บางคนอาจจะไม่เข้าใจก็ไม่ผิด
เออ
มันก็เหมือนเราก็เราก็ต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าเออเครียดไหม ไม่ไม่ได้เครียดคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเราคือคนในครอบครัว
อืม
ขอแค่แบบขอแค่คนในครอบครัวของเราโอเคคือทุกอย่างจบ แต่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยไม่สนใจอะไรเลยอะไรที่ดีอยู่แล้วก็ก็ทำให้มันดีขึ้นอะไรที่มันไม่ดีเราก็ปรับแค่นั้นเอง
อืม
เพราะพี่อิวเนี่ยเป็นคนไม่ไม่ได้แบบ
ไม่เสพโซเชียลอยู่แล้วเขาก็จะ
อยู่แล้วใช่
คือเขาก็จะไม่ได้แบบมาสนใจดราม่าอะไรต่างๆถูกไหม
ไม่ได้มาซีเรียสตรงนี้ อย่างที่บอกเราเรามาด้วยตัวเราเองไม่เคยมีใครช่วย
อืมอืมเข้าใจ
ใช่ทีนี้เวลาที่มีมีดราม่าอะไรแบบนี้คือคือมันมันถามว่ามันผลกระทบไหม เอ่อมันก็มีบ้างเราก็แค่ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องทำหรือเราเราทำอยู่แล้วแล้วมันดีต่อไป
อืม
เหมือนพี่เนี่ยมีหน้าที่ทำเพลงให้ดีก็แค่ทำเพลงต่อไป
อืม
เราก็แค่เหมือนพยายามที่จะเขาเรียกเรียนรู้มันเหมือนกันเพราะเราไม่เคยออกมาแบบนี้
เออเข้าใจ
เราไม่รู้ว่าเฮ้ยแค่นี้มันหรือว่าบางเรื่องแบบเอ้ยคนตีความไปเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าเราเราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันอะ
ว่า คือ มันเหมือนเป็นเรื่องที่ มันจะมาบังคับให้ทุกคนอ่ะชอบเรามันไม่ได้ถูกไหมมันเหมือนมันมีสองมุมตลอด
อ่ะใช่ใช่ แล้วแล้วพี่อิวก็อยู่แบบนี้มาตลอดเพราะว่าพี่อิวจะไม่เคยเฟกใช้คำนี้แล้วกันตัวเองดียังไงก็ก็ก็เห็นอย่างนั้นตัวเองไม่ดียังไงก็บอกบอกเอง
อ่ะ เออ เออ
ไม่ไม่เคยบอกตัวเองคนดีอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยต้องมาทำไม่ดีตามคือเขาแค่เป็นตัวเอง
เออเออ อืมอืม
แล้วลี่ชอบที่วิวเป็นแบบนั้น
เออเออเออ
เพราะว่าลี่รู้สึกว่าอันนี้คือจริงใจสำหรับลี่นะ
อืมอืม
คือเขาคนเราอ่ะไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วตัวลี่เองลี่ก็ไม่ได้ดี
ครับ อ่าเข้าใจ
ถูกไหม
อืมอืม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติทุกอย่างคือเรื่องธรรมชาติหมดอยู่ที่เรา
โอเค ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นพี่อยากจะมีอะไรอยากจะพูดถึงมุมที่ตัวพี่ลี่เองอะ รู้หรือว่าพี่อิวรู้หรือว่าทีมของ
อืม ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะจริงๆเราพูดไปหมดเลยนะ
อืม
เหมือนที่ชี้แจงอ่ะคือนั่นคือความจริงทั้งหมดใช่
อ่าไอ้คำที่คือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่
เรื่องจริงทั้งหมด
อืม
ของเราแล้วเราเราก็แค่เหมือนพูดไปแล้วอะพูดไปหมดแล้วแต่ว่าอันนี้เหมือนที่บอกเราจะบังคับให้คนชอบไม่ชอบเราเราไม่รู้เราทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม อ่า
แต่ว่าเราแค่เหมือน แบบยึดมั่นในสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกต้องสำหรับเราต่อไปเป็นคือคือทุกอย่างที่เราตัดสินใจอะเรามีเหตุมีผลหมดไม่มีไม่มีการใช้อารมณ์แน่นอน
แล้วเวลาที่แบบ เรารู้สึกโกรธไหมเวลาที่เห็นไอ้พวกอ่าข้อความแบบโกรธโกรธแทนใช่ไหม
เราอะโกรธ เราโกรธแทนเราเรารู้สึกเราอยากปกป้องคนที่แบบเป็นครอบครัวเราอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าช่วยอะไรไหมไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เราเริ่มหลังๆเริ่มเรียนรู้ว่าเออปล่อยเขาไปเถอะเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่รู้จักเรา
เออ อ่าเข้าใจ เออเออเออมัน
เขาไม่รู้จักเราแล้วเราก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน
คือเหมือนกับเสพข่าวมาแล้วก็โอเคพอข่าวกระแสมันไปด้านหนึ่ง
ใช่ ใช่
คนก็เทไปอีกฝั่งหนึ่งพอกระแสมันมาด้านนี้คนก็เทไปฝั่ง
ใช่ เราว่ามันเป็นเรื่องปกติ เราว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือคือเราบังคับไม่ได้เราก็แค่
อืม อ่า
เราแค่ทำสิ่งที่ถูกต้องของเราต่อไป
อืม อ่ะทีนี้สุดท้ายเลยอยากฝากอะไรถึง แฟนคลับทุกคนที่คอยให้กำลังใจเราคอยแบบไปเชียร์เราคอย เนี่ยไปหาเราตามทัวร์อย่างเงี้ย
น่ารัก คือคือคือ คือจุดประสงค์ของพี่ยูที่ออกทัวร์เพราะว่าอยากเจอคนพวกนี้แหละ
เออเออ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเรา happy มากทุกครั้งที่เราไปทุกที่ คือมันมันเป็นความสุขของเราอย่างหนึ่งเพราะว่าเราก็ไม่คิดมาก่อนว่าการออกมาเราจะ happy ขนาดนี้เพราะปกติความสุขอันดับแรกคือการทำเพลงไงเราก็เลยอยากขอบคุณทุกคนมากที่แบบเหมือนแบบ
เออ เออ
support ตลอดแล้วมันเกินความคาดหมายมากอย่างเช่น แบบไม่กี่นาทีบัตรเต็มอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เหมือนแบบไปทุกที่แล้วคนเต็มร้องเพลงเราได้ทุกคนเสียงดังทุกคน enjoy กับเราแบบคือแค่นั้นคือความสุขแล้วโอเคแล้ว
อืม โอ้โห
จริงที่เหลือก็กลับไปทำเพลงให้ฟังต่อเพราะทุกคนก็รอฟัง
เออแล้วผมมองว่าแฟนคลับทุกคนน่ะน่าจะรอ
ใช่
วันที่พี่รีวิวอ่ะบอกหน่อยว่าจะออกมาทัวร์อีกในช่วงปีไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้
ไม่รู้ด้วยว่าปีหน้าจะมีอีกไหม
ต้องให้ติดตามติดตาม <laughs> เพราะว่าอะไรไหมนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องรอดูพี่อิว
แล้ว <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไง
โอ้วันนี้ดีใจมากพี่ลี่คือแค่นี้พอแล้ว
ได้ขอบคุณค่ะ
ผมรบกวนพี่ลี่พอแล้วคือแบบขอบคุณพี่ลี่จริงๆก็
น่าจะเป็นที่เดียวที่แรกที่สุดท้ายละ
รายการ แล้วนี่จริงเปล่าอันนี้นี่คือไม่เคยไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยเหรอ
จริง จริง เออ <laughs> ไม่เคย
สื่อสื่อสื่อใหญ่ๆแต่มีมีมาขอขอ
no มีแต่ว่าแต่ว่าลี่ลี่รู้สึกว่าลี่ไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอะลี่ลี่อยู่ธรรมดากับพี่สองคนที่บ้านอะมันไม่ไม่ไม่มีความรู้สึก
มีขอมาสัมภาษณ์ อ่าเข้าใจ
feel นั้นเลย
อืม
พอพอมาเจอแบบนี้ก็รู้สึกงงๆแต่ว่าก็โอเคนะก็ปรับตัวเอาได้ไม่เป็นไร
เออเออเออเข้าใจการที่แบบ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวพอผมคลิปผมออนปุ๊บเดี๋ยวมีหลายๆสื่อเข้ามานี้จะรับจะจะจะไม่เอานะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่แค่นี้แหละพอละ
เออเออแต่ว่าก็นั่นแหละผมก็แบบ ดีใจเพราะว่า ก็ไม่คิดว่าแบบคือตอนแรกในใจรู้ป่ะคิดว่าแบบ กูโดนแน่ จริงๆ
<laughs> ไม่เราจะไปฟ้องทำไม
ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่พี่ลี่คือคืออย่างนี้คือผมอะทำข่าวก็นำเสนอสองมุมถูกไหมเรา
อ่ะ อ่า ก็ปกติถ้าอย่างนั้นอะปกติเราก็เฉยๆใช่
เออ มันคือการนำเสนอในมุมของฝั่งนี้ด้วยแล้วก็นำในนำเสนอในมุมของพี่อิวด้วยเออ
ปกติใช่ปกติ
เออผมก็เลยแบบอุ้ย ยังไงเพื่อนเพื่อนส่งมาปุ๊บกลัว
<laughs> เฮ้ย
เออก็กลัวนั่นแหละวันนี้ก็เลยแบบเออดีใจมากที่แบบว่าพี่ลี่มาแล้วก็ธรรมเนียมของรายการผมก็คือ
อ้าวเหรอทำได้เหรอ
จะมีแบบว่าเซ็นชื่อเออเซ็นชื่อบนเสื้อตัวนี้อ่าก็จะเป็นชื่อชื่ออ่าให้พี่ลี่แบบว่า
อ๋ออ๋อโอเค ได้ อ๋อเราเป็นคนที่สอง
เออเขียนตรงไหนก็ได้อยากจะเซ็นอะไรก็ได้เลยครับ
เนาะ
เออวาดรูปหน่อยวาดรูปตัวเองหน่อยไหมเอาเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะดูแพรพี่แพรรี่เขาวาดไว้
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคเรียบร้อยโชว์กล้องโชว์กล้องนิดนึงโชว์กล้องนิดนึง เอ๊นี่นะครับผมขอบคุณมากพี่ลี่โอ้โห นี่นะครับ นี่พี่ลี่เซ็นเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก subscribe ช่อง Pondonnews นะครับรายการปอนออนแอร์ด้วยนะฮะแขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใครติดตามครับกับรายการ ปอนออนแอร์นี่ไม่ไม่ช่วยผมเลยนะฮะฝากฝากช่อง
เอาอีกทีอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
รายการ
ฝากติดตามด้วยนะครับกับรายการปอน
ปอนออนแอร์ค่ะ
แอร์ โอเคพี่ลี่ขอบคุณมากพี่
เอ็นดูตัวเอง
แล้ววันนี้นะครับโอ้โหก็ต้องขอขอบคุณสถานที่จาก Good Bar and Bistro นะครับก็เป็นร้านนั่งชิลนะฮะตอนนี้ผมอยู่ในห้องที่เขาจัดไว้ให้นะครับโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือมาขอใช้สถานที่เขานั่นแหละคือจริงๆวันนี้ผมมาดูคอนเสิร์ตของพี่อิวนะฮะคือวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะสิบหกใช่ไหมอ่ะก็มามาดูคอนเสิร์ตพี่อิวนะครับจองโต๊ะ ตรงโซนด้านหน้าไว้นะครับก็ก็จองเขามาแล้วก็ขอใช้สถานที่เขาหน่อยในการในการถ่ายพี่ลี่เนี่ยแหละครับคือจริงๆอ่ะเข้ามาแอบตกใจนะเพราะว่าร้านใหญ่มากถ้าเกิดว่าใครได้ดูในรูปเนี่ยโอ้โหจะเห็นเลยว่าพื้นที่เนี่ยใหญ่มากๆนะครับผมเข้ามาผมก็โอ้โหทำไมร้านมีพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่มีคอนเสิร์ตก็จะจัดโต๊ะอีกรูปแบบหนึ่งคือเป็นร้านนั่งชิลที่แบบมีคลาสมากๆนะครับทั้งเรื่องของอาหารโอ้โหโอ้ก็มีหลายอย่างเลยนะฮะเนี่ยสุดฟินจริงๆนะครับเพราะร้านเขาโอ้โหแสงสีเสียงแบบจัดเต็มโดยเฉพาะวันนี้คอนเสิร์ตของพี่อิวอ่ะเอางี้เดี๋ยวผมให้ดูให้ดูคอนเสิร์ตพี่อิวก่อนเนี่ย โหนี่นี่คือเป็นคอนเสิร์ตแบบ เอ่อที่ผมมาดูครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าโอ้โหร้านจัดแบบอลังการจริงอันนี้เป็นคอนเสิร์ตของพี่อิวแล้วเขาก็จะมีอีกหลายๆคอนเสิร์ตที่เขาเขาจัดตามปกตินะครับแต่ว่าเอ่อทีเด็ดทีเด็ดของร้านนี้พลาดไม่ได้ผมพูดจริงนะสาวสวยเยอะมากฮะสาวสวยเยอะมากนะครับก็จะมีน้องๆนะฮะมาคอยให้บริการมี พี อาร์ เยอะอันนี้ผมพูดเลยจุดเด่นของร้านนี้ที่แบบคนมากันเยอะเพราะ พี อาร์ เยอะมากนะครับวันปกตินี่ แอบบอกกระซิบนะเบาๆนะเจ็ดสิบแปดสิบคนนะเออ <laughs> คุณคิดดูนะฮะเพราะว่าร้านใหญ่ไงเออแล้วน้องๆก็แบบเยอะอะไรเงี้ยสาวเยอะอาหารอร่อยดนตรีเพราะนะครับบรรยากาศคือโอ้โหพร้อมจะทำให้คุณ แม่ เอาสุดท้ายนะครับก็ยังไงคือเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทำ อี พี แรกทำ อี พี พี่แพรรี่มาก็แบบโอ้โหมีกำลังใจมากเพราะว่าคนก็เข้ามาให้กำลังใจคนก็ชอบกันแต่ว่าสามารถติชมได้เลยนะไม่ชอบอะไรยังไงก็บอกได้แต่ผมบอกเลยทีมงานผมมือใหม่นะฮะก็พยายามเข้าใจด้วยมันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องของภาพของเสียงก็ แหมเราพยายามจะแก้ไขให้ดีที่สุดบางทีหน้างานมันมีเวลาแบบไม่มากอะไรเงี้ยก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับฝากติดตามนะฮะ